เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับยูกิตแบบัตใน LOL Wild Rift นะครับผมซึ่งวันนี้มีแชมเปี้ยนตัวใหม่เข้ามาครับนั่นก็คือ Wukong นั่นเอง เออ เป็นเทพเจ้าลิงนะครับ ผมก็เลยจัด skin มาเลยนะครับผมลิงไฟอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูเลยกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเติมเงินเกม LOL Wild Rift แบบคุ้มๆนะครับวันนี้เนี่ยบริษัท Codashop ที่ได้สิทธิ์อย่างเป็นทางการเจ้าเดียวในประเทศไทยจาก Riot ในการเติมเงินอย่างถูกต้องนะครับเขามีโปรโมชั่นร่วมกับ AIS ครับผมซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ เก้า วันเท่านั้นเองนะครับผม โดยการร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ใต้ top comment นี้หรือว่าคำอธิบายของคลิปนี้ก็ได้นะครับ กติกานั่นก็คือ ยี่สิบ คนแรกในแต่ละวันนะครับที่มีการเติม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Wild Cores ขึ้นไป โดยชำระผ่าน AIS เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆจะได้ ห้าร้อยสี่สิบ Wild Cores ไปฟรีๆครับผม เออ ซึ่งกติกาเนี่ยก็คือมีอยู่ระยะเวลา เก้า วันโดยแต่ละวันจะมี ยี่สิบ คนแรกที่เติม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Wild Cores ขึ้นไปนะครับ กับชำระผ่าน AIS เนี่ยเขาจะได้ ห้าร้อยสี่สิบ Wild Cores นะครับ เพียงแค่นี้เนี่ยเพื่อนๆก็ได้ ห้าร้อยสี่สิบ Wild Cores ไปฟรีๆนะครับผม มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็อย่าลืมกรอกอีเมลให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่กรอกอีเมลก็จะไม่ได้ของรางวัลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่ใช้ AIS อยู่แล้วหรือว่ามีเพื่อนใช้ AIS เนี่ยบอกเลยว่าต้องเติมนะครับผมเที่ยงคืนนี่คือเติมเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องเติมเร็วๆหน่อย ยี่สิบ คนแรกนะครับอ่ะยังไงก็อย่าลืมนะครับไปเติม Wild Cores กับ Codashop ด้วยนะครับ แล้วก็ชำระผ่าน AIS ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
You are on the mirrored side of the
นี่มาแล้วโหอย่างเท่
Welcome to Wild Rift.
ซึ่ง Wukong ในนี้นะครับก็คือท่าหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบพอเรากดเนี่ยกระบอกจะติดไฟนะครับ เวลาเราตีขั้นต่อไปเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นมากนะครับผม ส่วนท่าสองเนี่ยเป็นการแบบว่าทิ้งร่างเงาไว้แล้วเราก็ล่องหนนะครับ ท่าสามเป็นการพุ่งไปนะครับผม พุ่งไปแล้วเราก็ตีนะครับประมาณนี้นะฮะ ส่วน ulti ก็คือการควงกระบองนั่นเองนะครับ วันนี้ผมมาเล่น jungle นะ ก็ลิงเนี่ยไปได้ทั้ง off ทั้งป่าทั้ง mid เลยนะครับผม หลายๆคนอาจจะแบบว่าไม่รู้นะครับว่าลิงเนี่ยก็ไป mid ได้นะครับ ไปเลนกลางนั่นเองนะ ก็มาผมจะเริ่มฟาร์มแดง เวลาผมฟาร์มผมจะฟาร์มแค่สองกองแล้วก็ย้ายฝั่งนะครับผม เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะฟาร์มช้ามากๆนะครับ คือถ้าใครแบบว่าเล่นเล่น full farm ทั้งทั้งฝั่งเลยอะคือมันจะแบบกว่าจะฟาร์มเสร็จจริงๆอะประมาณสองนาทีกับสามนาทีครับ <laughs> คือมันนานบ้างนะครับผม แล้วก็ปูเปิงอะไรคือแบบไม่ได้ตีปูเลยนะ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ฟาร์มสองกองนี่ท่าสามนี่เป็นการขี่ก้อนเมฆ
First blood.
อ่ะเรียบร้อยครับผม โดน first blood และทีมเรา
Ally slain.
<laughs> นี่ไปฮะ เราฟาร์มไปเรื่อยๆ ผมว่าเดี๋ยวผมเอา blue เสร็จผมไปเอาปูเลยดีกว่า แล้วก็ขึ้น gank บนเลยดีกว่า ผมไม่ตีแล้ว creep ตัวเล็กนะครับ ส่วนท่าสองเนี่ยจะเป็นล่องหนนะครับผมแล้วเราก็ทิ้งร่างเงาไว้นะครับแบบนี้เนี่ยร่างเงาจะช่วยตีด้วยนะแล้วก็ร่างเงาสามารถ
Enemy slain.
combo กับ ulti ได้ด้วยนะครับผม
Enemy slain.
มา เราเอ๊มันยังฟาร์มแดงไม่เสร็จเลยเห็นไหมมันฟาร์มช้านะครับอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาเลียส
Bottom turret is under attack.
อะไรครับเนี่ย อืมเราเราล่องหนมาแบบเซอร์ไพรส์อือหือดราเวน
Enemy slain.
เอ้าเฮ้ยยาสุโอะต้องมาดิครับ เราไม่มี skill เพื่อนอืมเอาดิโหมันแฟด อื
You have slain an enemy.
ม จะทำอะไรดราเวนโอ้โหดราเวนเกือบตายว่ะ <laughs> ได้มาหนึ่ง kill แล้วนะครับผม ulti มาแล้วนะ ulti สามารถใช้ได้สองครั้งนะครับก็คือครั้งแรกจะเป็นการควงรอบแรกนะ แล้วมันก็จะหยุดไปนะครับผมแล้วก็เราสามารถกดควงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวเฮ้ยเวนจะตายว่ะ เราล่องหนแล้วเราก็ท่าสามพุ่ง ulti นี่
You have slain an enemy.
knock up ไปหนึ่งที เห็นป่ะมันจะหยุดนะครับแล้วก็กด ulti ได้อีกรอบนึงนะแบบนี้นะครับผมนี่คือ ulti ของ Wukong นะครับ คือผมบอกเลยว่า Wukong นี่แบบเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะครับผม
Attack this champion.
แล้วแบบ skin อย่างสวยครับ มา เดี๋ยวผมจะออกเป็น ดาบสามเล่มหรือว่า Trinity นั่นเองนะครับซึ่งดาบสามเล่มเนี่ยบวกทุกอย่างเลย ตีเร็วตีแรงดูดเลือด <laughs> คือแบบเยอะนะครับ ผม
Attack this champion.
โอ้ด้านล่าง
Killing spree.
เสมอกัน
Enemy slain.
มา
Engage.
เดี๋ยวเราก็
Retreat.
ไป เล่นเลนบนนะ ครับถ้าเล่นเลนบนได้ก็จะได้มังกรนะครับผม
Bottom turret is under attack.
เนี่ยไม่ว่าจะเห็นว่าผมอาจจะแบบไม่ค่อยตี
The dragon has spawned.
creep ตัวเล็กเท่าไหร่นะครับ
Bottom turret is under attack.
เพราะว่าเกม เนี้ย objective อะไรมันเยอะมากนะครับผมวิ่งกลางน้ำเราก็ตีปูได้ได้ตังค์เยอะอะไรประมาณนี้
Engage. On my way.
มาอ่ะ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  อะไรครับเนี่ยเวนอืมโดน ulti หนึ่งทีหลุดผมก็ไม่ปานีนะ <laughs> ท่านเองแหลกผมก็ไม่ปานีผมจะมี ulti อยู่โอ้จะหมดแล้ว ulti ขอกดเล่นๆแล้วกัน
Bottom turret is under attack. Ally slain.
แล้วท่าสามพุ่งไปแล้วเราก็อืม
Enemy slain.
สวย
Killing spree.
ผมเอา punish แบบเอ้ยไม่ใช่ punish ผมเอาฟาร์มป่าแบบว่าน้ำแข็งมานะครับผม เอาตรงคือกดผิด <laughs> ผมว่าป้อมบน
First turret destroyed.
ได้แล้วครับ มาเดี๋ยวเราไปตีบูตีมังกร ตีบูครับผมจากนั้นเอามังกรนะครับ objective สำคัญมากๆนะครับผมบอกหลายรอบแล้วนะเกมนี้แบบบางคนเล่นเล่นเล่นไม่เอามังกรเลยก็มีนะครับ
Danger. Attack the dragon. Engage.
เฮ้ยไม่ได้ว่ะมังกรไม่ได้เพื่อนมังกรไม่ได้แล้วจังหวะนี้
Engage.
ล่องหนมาแล้วจ้าทุบไปหนึ่งที ไอ้ดาเลียสโอ้โหมันดูดเลือด เอออย่างนี้แล้วเราก็เซ
Rampage.
ราฟินเหรอครับขอทุบกระบองไปหนึ่งที
You are on a killing spree.
เอาแล้วไงผมกลับบ้านดีกว่า
On my way.
ได้ ได้ดาบสามเล่มแล้วนะครับผม
Bottom turret is under attack.
บอกแล้วว่าตีแรงแน่นอน มาผมมาเล่นด้านล่างบ้างแอบ ฟิโอล่ายืน warp เขาเรียกว่ายืนเอ๊ะมันมีหวานนะนะมันเดินหนีแล้วเนี่ย มามามาผมแอบในนี้ผมแอบในนี้ เดี๋ยวมันต้องเอา มันจะเดินมาไหม
Executed.
มันรู้อะ เฮ้ย
The Rift Herald has spawned.
อะ ยะ
Engage.
อะไรของมันวะเนี่ยโอ้
Ally slain.
ไอช็อตเมื่อกี้ฮาว่ะเฮ้ยผมจะมี ulti อยู่อ่ะโอ้ ulti หมดแล้วครับ อุ้ยโอ้โหเซราฟินเอ็งเล่นอย่างนี้เอ็งต้องโดนสั่งสอน
Rampage.
Rampage มาแล้วเอาจริงๆเนี่ย Wukong เนี่ยก็ เป็นตัวหนึ่งที่แบบเท่มากนะครับผมก็ชอบนะครับผม
Attack the Rift Herald.
แต่แบบว่าวิธีการเล่นนี่ผมว่าอาจจะต่างจากอีกจักรวาล หนึ่งนะครับ
Attack the Rift Herald.
อืม ตีลิปฮอลล์ได้นะแบบนี้เอ้ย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 ยังจะมาอีกเหรอครับเนี่ยชอบเอาจังเลยนะโอ้โหมันมันแฟดว่ะ เฮ้ยดาเลียสมันมาว่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนครับ ดาเลียสเราสู้ได้ไหมโอ้สู้ไม่ได้ว่ะมันสับหัวแล้วด้วย
Enemy team has slain the dragon.
ไม่เอาครับผมมันสับแล้วเฮ้ยมันสับอีกเอ้ยแต่มันโลนะ
Enemy double kill.
เอาดิครับเออ
Enemy triple kill.
เฮ้ย
Enemy slain.
เฮ้ย
Enemy quadra kill.
what
Enemy slain.
มาเราก็ ตีปูดีกว่า โอ้ยผมได้ก่อเกิดแล้วด้วยผมอยากกลับบ้านซื้อก่อเกิดว่ะไม่ทันแล้วฮะต
On my way.
รงกลางมันโดนแล้ว
Enemy slain.
ดาเลียส เฮ้ย
Enemy is on my way.
เกินไปดาเลียส
Down.
อะไรเนี่ยผมมี ulti นะรอบนี้เดี๋ยวเซราฟินเออยาโซจัดการเซราฟินหน่อยนะเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนก่อนครับอืมใครสะรอดแล้วสวย
Slain.
เอาดีเรามี ulti รอบนึงเออเอาดีแล้วก็แฟดหนี
Enemy double kill.
เออ เฮ้ย
Enemy triple kill.
เฮ้ย
Enemy is legendary.
ยาโซสวย ulti สวยมากยาโซ
Enemy quadra kill.
เฮ้ย
Enemy is legendary.
quad kill สองรอบ เอ่อ ตอนนี้เรามีก่อเกิดแล้วเราสามารถเปรี้ยวได้อยู่นะ ดันแล้วเราดันบนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาจังหวะเราหาจังหวะ แอบแอบ แอบในหญ้าเอานะครับผม รีบตีรีบตีเพื่อนรีบตีเพื่อน ตรงกลางมันอยู่กันหลายตัวเลยด้านล่างฟิโอล่าหนึ่งตัวสวยครับโซโล่ฟิโอล่าได้ตรงกลางสี่ตัว เอ่อเราดู map ไว้นะครับโดนแล้วโดนแล้วครับผมโดนแล้วครับเพื่อนเราโดนแล้วครับ <laughs> กำลังไปครับผม
Ally slain.
เฮ้ยเฮ้ยดาเลียมันคลั่งว่ะมันเข้าไปในป้อมว่ะเฮ้ย เอ้าไม่ข้ามกำแพงอีก ติดจากติดจากอีกจักรวาลหนึ่ง <laughs> อืม
You have slain an enemy.
อื มสดเกินนะดาเลียส ขอในเถอะแต่ผมยังมี ulti นะ
Danger.
ผมสามารถ knock up ได้รัวๆล่องหนไปแล้วไม่ให้มันรู้ตัว
Engage. Turret destroyed.
อือ knock up
Middle turret is under attack.
โอ้โหโดน ยิงโอ้โห
Enemy slain.
สวยครับผมไคสะเองได้เวนมา
Middle turret is under attack.
อืมค่าลิฟพอลครับความจริงแล้วเนี่ยเราควรจะกดท่าสาม สอง หนึ่งเข้าไปนะครับผมเพราะว่า ulti มันจะได้ใช้กับท่าปลอมด้วยนะ ครับ
Dragon has spawned.
แต่เมื่อกี้เนี่ยผมกะเอาล่องหนไงนะครับผม
Your team has slain the dragon.
โอเค ได้มังกรมาแล้ว
Engage.
กลับบ้านซื้อของได้ไหมโอ้โหมันบวกต่อว่ะ คือมันจะเอาเลยว่ะผมอยากได้ผมอยากได้ซอนย่าก่อนนะเอาตรง ถ้าได้ซอนย่านี่คือผมจะมีความมั่นใจในการเข้าปากเอาเอาโดนจับอีกใครซะ ผมยังไม่มี ulti อีกแปดวิเพื่อนโอ้
Ally slain.
มาอือ
Enemy slain.
ตี ตีกดท่าหนึ่งตี
Shut down.
ท่าสามอืม
You have slain an enemy.
อ้าว ชนะเฉย
Rampage.
เออผมว่ากลับบ้านเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบาลอนได้นะเนี่ยจังหวะนี้นะครับ
Attack Baron.
คือมันตายหมดเลยเว้ย
Engage.
คือมันตายหมดแล้วนะครับมันเอาบาลอนได้นะ เอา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 ยาซูโอเอาอีก แล้วจะตีบาลอนก็ไม่ได้ตีครับผมจะไปช่วยก่อน
Enemy turret destroyed. Ally slain.
อืม เอาดิครับ knock up ulti ไปหนึ่งทีกับการควงกระบองเราก็ทุบไปหนึ่งทีเราก็พุ่งไปหนึ่งทีโอ้ไม่ตายว่ะ
Enemy slain.
สวยมากดาเลียสเก็บงานให้เรา โอ้โห แต่เอาจริงตัวก็แอบบางเหมือนกันนะวูคองนะครับเป็นตัวที่ต้องเข้า fight แล้วก็ออกอ่ะไม่งั้นเราตายเร็วมากนะครับผม โอเค มาได้เวลาตีบาลอนสักที
On my way.
ขอตีหน่อยเถอะ ตอนนี้นี่ผม assist ไปเยอะมากนะครับสิบสาม คือ โดนโดน โดนไล่กันซะเยอะนะครับ
Your team has slain Baron Nashor.
มาเรามีบาลอนนี่ผมบอกเลยว่าผมทุบใครนี่หายหายแน่ๆนะครับผม
Every mistake is a lesson.
มาตีบู ผมก็ ตรงตรงด้านล่าง
Engage.
เราดูแมปเยอะๆ เอาแล้วไงฟิโอล่ามันลำเฉยเลย
On my way. Engage.
โอเคครับมาดันดันกลางได้นะ เอาดีครับผมยังไม่ ulti ยังไม่ ulti เฮ้ยจังหวะนี้
Ally slain.
เราลอง ulti สองตัวไปหนึ่งที
Dominating.
อืมแล้วก็ ทุบไปหนึ่งทียังมี
You are on a killing spree.
ulti เหลืออยู่อันนึงโอ้แต่ลึกไปแล้วว่ะเพื่อน ตีป้อมเถอะจริงๆ
Killing spree.
ความหิวไม่ช่วย อะไร
Enemy turret destroyed.
มันตายไปสี่ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย เอาตัวเวนอยู่นี่
Retreat from the enemy champion.
เพื่อนกดถอยว่ะอ้าวผมถอยให้
Engage.
<laughs> ความจริงมันจบได้นะแต่แบบรู้เลยว่าเพื่อนในทีมยังยังยังไม่อยากให้จบนะครับไอ้ดาเว่นกับไคสะกดถอย ดาเลียสกลับมาเร็ว
Engage.
เขากดถอยกันหมดแล้วเนี่ยดาเลียส
Ally slain.
เอ้า ตายเฉย อืม มาตอนนี้เรามีบาลอน
Engage.
ฟิโอล่าอยู่ล่าง
Danger. Turret lost.
ขอโซโล่หน่อยเล็กกัน คือมี buff บาลอนนี่ยังไงเราก็เราก็ไหวนะครับมันรู้ว่ะผมอุตส่าห์ล่องหนมาเนี่ย
Rampage. Engage.
มันรู้ตัวมันรู้ตัวมันอยู่ในหญ้าหรือเปล่าขอเอาหน้า face check
Enemy slain.
อยู่ด้วยครับผม นี่ไงท่าสามตามไป เอ๊ะมันแฟดเรา
The dragon has spawned.
แฟดตาม <laughs> เอาดิครับ
Rampage.
ดาเลียสได้ข่าวว่าแซ่บมากใช่ไหมต้นเกมนี่มันสับหัวพวกเราอืมไม่ไหวว่ะเพื่อนเก็บฮันนี่พุทธ <laughs> พงตีอื
Godlike.
มก้อนไลท์ครับผม
Enemy slain.
ไม่ใช่ผมนะก้อนไลท์อะดราเวนนะครับ
Engage. Enemy turret destroyed.
เฮ้ยจบเกมเลยว่ะโอ้โหด้านบนเราชนะด้วยนะครับ โอ้แต่Wukongนี่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าเล่นมันมากๆนะครับผม รู้สึกว่าหลากหลายในการเล่นนะครับ เป็นตัวเปิดไฟแล้วออกมาก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวจบสกอร์ก็ทำได้นะ แต่เอาจริงอยากแอบไปเล่นลิงเลนกลางเหมือนกันนะ เพราะว่าWukongเขาก็เล่นเลนกลางได้นะครับ เลน offlane ก็เล่นได้ เลนป่าก็เล่นได้นะครับผม มันก็เลยเล่นได้เล่นได้หลายเลนนะครับ หลายตำแหน่งเนาะ ถือว่าตัวนี้เนี่ยใครซื้อมาข้อค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าเอาไปได้เกือบแบบเกือบทุกเลนนั่นแหละนะครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ